แนวคิดจักรวรรดินิยมรัสเซียซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของวาทกรรมรัฐมากมายสะท้อนอยู่ในบางส่วนของวรรณกรรมคลาสสิกได้ตีกรอบชนชาติเพื่อนบ้านมานานแล้วว่าล้าหลังและต้องการการพิชิตแบบอารยะทำให้การกดขี่ข่มเหงดูเป็นเรื่องธรรมดาปูตินไม่ได้สร้างจักรวรรดินิยมรัสเซียแต่จักรวรรดินิยมรัสเซียต่างหากที่สร้างปูตินขึ้นมานั่นคือเหตุผลที่การกล่าวโทษนาโต้จึงเป็นการพลิกผันเหตุและผลสงครามของรัสเซียผลักดันให้ประเทศต่างๆมุ่งสู่นาโต้ไม่ใช่ทางกลับกันและแก่นแท้ของแรงจูงใจคืออุดมการณ์จักรวรรดินิยมซึ่งได้รับการปลูกฝังมาหลายชั่วอายุคน ยูเครนประกาศอิสรภาพโจมตีโรงกลั่นUst-Luga อเมริกาส่งด่วน F-35 พร้อมขีปนาวุธ ERAM 3,000 ลูกสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งท่านผู้ฟังครับเมื่อวานนี้ 24 สิงหาคม ถือว่าเป็นวันประกาศอิสรภาพของยูเครนท่านผู้ฟังครับวันประกาศอิสรภาพยูเครนเมื่อวานนี้มีเหตุการณ์สำคัญก็คือการที่ยูเครนนี่แหละครับส่งโดรนไปโจมตีไปทุบหม้อข้าวเป็นแหล่งรายได้หลักสำคัญของรัสเซียเกิดขึ้นที่Ust-Lugaนะครับทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือของเลนินกราดนะครับใกล้ๆกับนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กซึ่งดูเหมือนว่าการประกาศวันประกาศอิสรภาพ 24 สิงหาคมของยูเครนในปีนี้สร้างหายนะให้กับรัสเซียอย่างมากมายโดยเฉพาะการไปโจมตีแหล่งรายได้สำคัญนั่นก็คือโครงการน้ำมันโรงกลั่นน้ำมันคลังน้ำมันของรัสเซียท่านผู้ฟังครับปูตินลาฟรอฟและคนอื่นๆในกลุ่มเครมลินนั้นยังคงพูดถึงสาเหตุหลักที่เป็นนัยยะที่อ้างว่าเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้รัสเซียนี่นะครับพยายามที่จะปราบปรามยูเครนและวาดแผนที่ยุโรปขึ้นมาใหม่ท่านผู้ฟังครับมันไม่ใช่แค่การขยายตัวของนาโต้ความจำเป็นในการปลดปล่อยอาวุธและกำจัดนาซีของยูเครนเพื่อนบ้านเท่านั้นการปกป้องชนกลุ่มน้อยที่พูดภาษารัสเซียหรือว่าความไม่มั่นคงส่วนตัวของปูตินแต่มันลึกซึ้งและเก่าแก่กว่านั้นนั่นก็คือจักรวรรดินิยมแบบรัสเซียซึ่งดำรงอยู่ได้ด้วยวัฒนธรรมที่สนับสนุนการครอบงำประเทศเพื่อนบ้านอย่างยาวนาน ท่านผู้ฟังครับเป็นเวลามาหลายทศวรรษแล้วนะครับที่รัสเซียระบอบซาร์นี่แหละครับและรัฐบาลขาวแดงรวมถึงกลุ่มที่คลั่งไคล้แนวคิด Make Russia Great Again ของปูตินได้ทำสงครามและรณรงค์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าต่อการรุกรานดินแดนของยูเครนนี่เป็นรูปแบบที่เกิดขึ้นมายาวนานไม่ใช่ปฏิกิริยาต่อนาโต้ ของทศวรรษที่ 21 และดูเหมือนทรัมป์นี่แหละครับก็ซึมซับแนวความคิดจักรวรรดิรัสเซียจากนโยบายในปัจจุบันที่มุ่งความยิ่งใหญ่ของอเมริกาตามนโยบาย MAGA Make America Great Again ซึ่งดูเหมือนว่าทรัมป์นี่แหละครับกำลังลอกเลียนแบบนโยบายของปูตินเพราะนั้นสถานการณ์ที่ทรัมป์ของกับปูตินดูแล้วมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนี่แหละครับจากเรื่องของสถานการณ์การกดดันเรื่องของการให้ยุติสงครามที่ดูเหมือนการกดดันของทรัมป์มันไม่ได้ทำอะไรที่ทำให้ปูตินนั้นต้อง ตั้งตระหนักในการที่จะยุติสงครามกลายเป็นว่าทรัมป์นี่แหละครับพยายามที่จะช่วยเหลือปูตินโดยการขยายเวลาออกไปเรื่อยๆขณะเดียวกันก็กำจัดนะครับความสามารถของยูเครนทำให้ความสามารถของยูเครนนั้นไม่สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพเหมือนถูกมัดมือชกอยู่ข้างเดียวขณะที่ปูตินนั้นใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีอยู่โจมตีทุกอย่างไม่เว้นทุกวันเว้นเรื่องเดียวก็คือการใช้นิวเคลียร์เท่านั้นเอง ท่านผู้ฟังครับแนวคิดจักรวรรดินิยมรัสเซียซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของวาทกรรมรัฐบาลมากมายนี่นะครับสะท้อนอยู่ในส่วนของวรรณกรรมคลาสสิกได้ตีกรอบชนชาติเพื่อนบ้านมายาวนานแล้วนะครับว่าล้าหลังและต้องพิชิตแบบอารยะทำให้การกดขี่ข่มเหงนั้นดูเหมือนเป็นเรื่องชอบธรรมสำหรับรัสเซียที่มองชาวยูเครนนั้นเป็นพลเมืองชั้นสองที่ประชาชนชาวรัสเซียต้องปกครอง ปูตินไม่ได้สร้างจักรวรรดินิยมรัสเซียแต่จักรวรรดินิยมรัสเซียต่างหากที่สร้างปูตินขึ้นมานั่นคือเหตุผลที่การกล่าวโทษนาโต้จึงเป็นการพลิกผันเหตุและผลสงครามของรัสเซียผลักดันให้ประเทศต่างๆมุ่งสู่นาโต้ไม่ใช่แนวทางกลับกันและแก่นแท้ของแรงจูงใจก็คืออุดมการณ์จักรวรรดินิยมซึ่งได้รับการปลูกฝังมาหลายชั่วอายุคนก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับชาติต่างๆในยุโรปก็อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขแต่ภัยคุกคามที่มันเกิดขึ้นจากรัสเซียนี่แหละครับมันทำให้หลายชาติที่ก่อนหน้านี้อยู่ในสถานการณ์เป็นกลางกลับกลายเป็นว่าความเป็นกลางนั้นไม่สามารถคุ้มครองชาติต่างๆเหล่านี้ได้โดยเฉพาะประเทศแถบสแกนดิเนเวียนี่แหละครับสวิตเซอร์แลนด์สวีเดนนี่แหละครับทำให้ประเทศต่างๆเหล่านี้ต้องรีบวิ่งเข้าหานาโต้เมื่อปีที่ผ่านมาเพื่อค้ำประกันความปลอดภัยให้กับตัวเองกลายเป็นว่านาโต้ไม่ได้เป็นภัยคุกคามต่อรัสเซียรัสเซียต่างหากเป็นภัยคุกคามต่อนาโต้ทำให้นาโต้นี่แหละครับต้องจับมือกันแน่นแฟ้นมากขึ้นเพื่อต่อต้านจักรวรรดิรัสเซีย แต่สถานการณ์ในปัจจุบันของยูเครนนั้นมันกลับน่าสนใจมากกว่าความลุ่มหลงในจักรวรรดิเก่าของรัสเซียผ่านผู้นำสูงวัยนี่แหละครับที่มันใกล้อวสานโดยเฉพาะเหตุการณ์ล่าสุดที่สร้างความสนใจ ให้แก่ประชาคมชาวโลกนั่นก็คือเหตุการณ์ที่โดรนยูเครนนี่แหละครับสามารถจู่โจมและก็โจมตีสถานีก๊าซ Ust-Luga ในวันประกาศอิสรภาพของยูเครนซึ่งก็คือวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยเมื่อเช้าวันที่ 24 สิงหาคมนี่แหละครับยูเครนได้ทำเครื่องหมายวันประกาศอิสรภาพพร้อมกับข้อความอันทรงพลังไปยังรัสเซียโดรนยูเครนเข้าโจมตีท่าเรือ
Иду.
Ust-Luga ในภูมิภาคเลนินกราดโดยพุ่งเป้าไปที่อาคารประมวลผลของก๊าซโนวาเทคผู้ผลิตก๊าซธรรมชาติรายใหญ่ของรัสเซียการโจมตีไปยังหน่วยเศษส่วนของคริเจอนิกนี่แหละครับซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของการดำเนินการโรงกลั่น
Вот это пизда нахуй, пацаны.
การจุดไฟเผาครั้งนี้สิ่งอำนวยความสะดวกไม่ได้เป็นเพียงสถานที่อุตสาหกรรมแต่มันเป็นศูนย์กลางที่รัสเซียส่งออกน้ำมันและก๊าซธรรมชาติผ่านสิ่งที่เรียกว่ากองเรือเงาช่วยมอสโกเรื่องการคว่ำบาตรระหว่างประเทศเจ้าหน้าที่รัสเซียเนี่ยครับตามปกติแล้วก็จะอ้างว่าความเสียหายที่มันเกิดขึ้นนั้นเกิดจากเศษซากปักหักพังที่ตกลงมาแต่ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นนี่ครับมันเป็นสิ่งที่ไม่ผิดพลาดด้วยเปลวไฟที่มองเห็นนี่แหละครับอย่างชัดเจนในภาพที่หมุนเวียนออนไลน์อยู่ในปัจจุบันนี่แหละครับซึ่งดูเหมือนมันเกิดกลายเป็นลูกไฟขนาดใหญ่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ยูเครนมุ่งเป้าไปที่
Это доброго утречка нахуй.
Ust-Luga เดือนมกราคมปี 2025 เนี่ยครับการโจมตีด้วยโดรนคล้ายๆกันมันก็เกิดขึ้นที่อาคารที่พักนะครับคนงาน
Вот это пизда нахуй, пацаны.
ทำให้เกิดไฟไหม้และหยุดชะงักการทำงานไปชั่วคราว
Это доброго утречка нахуй.
การกลับมาโจมตีอีกครั้งหนึ่งในวันประกาศอิสรภาพนี่แหละครับของยูเครนได้ขีดเส้นขอบเขตทั้งความอ่อนแอของโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของรัสเซียระบบป้องกันของรัสเซียที่ดูเหมือนไม่ป้องกันความสามารถของเคียฟในการโจมตีด้านลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซีย
Полетел полетел.
ด้วยการ โจมตีที่ประสบผล
Нихуя себе.
สำเร็จ 2 ครั้งในเวลาไม่ถึงปีเนี่ยแหละครับมันทำให้
Дрон есть у кого
Ust-Luga กำลังกลายเป็นสัญลักษณ์การเตือนว่าเครื่องจักรสงครามของรัสเซียอยู่ไม่เกินเอื้อนพร้อมกับพลังการทำลายจากขีปนาวุธรุ่นใหม่ๆของยูเครนที่ทยอยกันเปิดตัวเกือบทุกวันทุกวัน และล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมามันก็มีรายงานการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันซิสลานในภูมิภาคซามาราของรัสเซียอีกครั้งหนึ่งรายงานที่ยืนยันระบุถึงการโจมตีโดยตรงตามมาด้วยการระเบิดแม้ว่าตอนนี้มันยังจะไม่มีรายละเอียดความเสียหายซึ่งความเสียหายนี่แหละครับมันอาจจะเริ่มเผยแพร่กันในช่วงบ่ายๆของวันนี้แต่ดูเหมือนว่าการประเมินการทำลายการโจมตีแบบนี้เนี่ยครับมันไปทำลายล้างโรงกลั่นน้ำมันสำคัญอีกโรงกลั่นหนึ่งของรัสเซียโดยมีการคาดการณ์นะครับว่าโรงกลั่นน้ำมันแห่งนี้มีกำลังผลิตถึง 8.5 ล้านตันของน้ำมันดิบคิดเป็น 4.5% ของกำลังการผลิตทั้งหมดของรัสเซีย เพิ่มแรงกดดันจากผลกระทบการโจมตีโรงกลั่นคลังน้ำมันของรัสเซียมากขึ้น ขณะที่ประชาชนชาวรัสเซียเองตอนนี้ก็เริ่มเดือดร้อนนะครับมีการต่อแถวรอเติมน้ำมันท่ามกลางราคาน้ำมันที่พุ่งขึ้นไม่หยุดท่ามกลางข่าวการอนุมัติแบบลับๆของขีปนาวุธล่อนความแม่นยำสูงของอเมริกาที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นั่นก็คือการมาของขีปนาวุธ ERAM พร้อมๆกับความสามารถของโดรนนะครับขีปนาวุธล่อนของยูเครนที่กำลังสร้างความฮือฮาในปัจจุบันกลายเป็นว่าทรัมป์นี่แหละครับดูเหมือนจะเพิ่มแรงกดดันการอนุมัติแบบลับๆ ERAM นี่แหละครับจำนวนมากถึง 3,350 ลูกและจะทยอยส่งล็อตแรกภายในไม่เกิน2สัปดาห์นี่นะครับซึ่งอาจเป็นส่วนหนึ่งของแรงกดดันจากทรัมป์นะครับในจากการขยายเวลาเรื่องการกดดันรัสเซียออกไปอีก2สัปดาห์ดูเหมือนมันจะตรงกันพอดีรวมถึงข่าวการมาของการคุ้มครองทางอากาศที่ทรัมป์เองเลยครับระบุนะครับว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการ ค้ำประกันความปลอดภัยให้กับยูเครนโดยอาจจะมี F-35 และ F-16 นี่นะครับเป็นอุปกรณ์สำคัญในการค้ำประกันความปลอดภัยให้ยูเครน ท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์การโจมตีโรงกลั่นน้ำมัน Ust-Luga เนี่ยครับซึ่งเป็นแหล่งรายได้สำคัญและเป็นหัวใจสำคัญของแหล่งเงินทุนที่นำมาสนับสนุนสงครามอย่างได้ผลอาจทำให้หอกลั่นแห่งนี้เนี่ยครับอาจต้องใช้ระยะเวลาหลายเดือนกว่าจะสามารถนำกลับมาดำเนินการได้เพราะว่าต้องนำเข้าอะไรจากต่างประเทศเท่านั้นกลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญในวันประกาศอิสรภาพของยูเครนพร้อมกับสร้างหายนะต่อทั่วรัสเซียและทั้งรัสเซียและปูตินโดยที่รัสเซียตอนนี้นี่นะครับแทบจะป้องกันตัวเองอะไรไม่ได้แล้ว ขณะที่แนวโน้มในการพบกันแบบทวิภาคีอาจจะเกิดขึ้นระหว่างทรัมป์ปูตินและเซเลนสกี้ดูเหมือนว่าความชัดเจนตอนนี้ก็คือชัดเจนแล้วว่าทั้งเหตุการณ์ครั้งนี้มันจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะว่าเงื่อนไขต่างๆที่ทางฝั่งปูตินโดยเฉพาะลาฟรอฟนี่แหละครับรัฐมนตรีออกประเทศต่างประเทศของรัสเซียที่ออกมาตั้งเงื่อนไขกลายเป็นเงื่อนไขที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ล่าสุดกลับกลายเป็นว่ารัฐบาลรัสเซียนั้นจะไม่รับรองผลการกระทำของเซเลนสกี้เพราะว่าหาว่าเซเลนสกี้นั้นเป็นคนนอกรัฐธรรมนูญของยูเครนจากการที่เขายังดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีอยู่ในปัจจุบันกลายเป็นเหตุผลสำคัญล่าสุดว่าเซเลนสกี้ไม่มีความชอบธรรมที่จะเซ็นสัญญาหรือว่าทำการ ทำลงนามสัญญาใดๆกับปูตินกลายเป็นเหตุผลใหม่ที่รัสเซียยกขึ้นมาอ้างในเรื่องของการเจรจาทวิภาคีว่ามันจะไม่เกิดขึ้นแน่นอน
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ